ชีวิตเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะคะ อันนี้ชื่อผักพันธุ์อะไรบ้างคะ
เดี๋ยวต้องเอาถุงมาอ่าน <laughs> เป็นผักสลัด อะไร red oak อะไรก็ไม่รู้ เป็นผักสลัดเนี่ยแหละ
อ๋อ
ว่างไงโยชน์
มันเป็นกิจกรรมเนาะของความสุขเนาะเพราะเราชอบผักเนาะดูสิคะปลูกเอาไว้เยอะแยะเลยค่ะ
กิจกรรม ใช่ นี่เห็นไหม มือดำไปนิด
นี่แตกยอดเต็มแล้วนะคะใบชะมวงค่ะ ว้าวน่ารักชีวิตเจ้าของ อพาร์ตเมนต์จากนะคะอสังหาให้เช่าอะค่ะอุ้ยสวยมาก
พอไว้ 15 วัน
นะโอ้ยมะเขือเทศอะไรนะคะพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ราชินีเปล่า
ราชินีใช่ไหมโหเป็นแล้วนะคะเนี่ย ความสุขเล็กๆยามเย็นนะคะ ค่ะ
ปลูกไว้เอาไว้เก็บกิน
ใช่ลูกน้องจะได้กินนะคะเพราะลูกน้องของประมาณลูกน้องที่อพาร์ตเมนต์เก่าไอ้นุ่นบอกว่าชอบมาก
ชอบมากเจ้านาย
บอกว่าซื้อที่ตลาดแพงมากเลยเจ้านาย รอบนี้เจ้านายว่าเจ้านายปลูกให้กินไปเลยก็แล้วกัน
ปลูก เจ้านายปลูกให้กิน
นี่มะเขือนะคะเป็นลูกหมดแล้วนะคะมะเขือ
กวางตุ้งเธอนี้โรยไว้เต็มแปลงเลย
มันเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์อะค่ะ
โรยซะเปลืองเมล็ดเลย
สวยงามค่ะเจ้านาย
เหมือนเป็นลูกน้องเลย
ใช่ค่ะ
ลูกน้องเมีย
ส่วนลูกน้องนู่น รดน้ำต้นไม้อยู่ด้านหน้า
ลูกน้องอ่าวอ่ะ
ใช่ค่ะลูกน้องใหม่นะคะบรรยากาศกำลังโพเพลนะคะ รู้จักป่ะเนี่ยโพเพลเขาเรียกภาคกลางเขาเรียกโพเพลไหม
เหมือนกัน
โอเคนี่กวางตุ้งนะคะสายโรยไว้เองค่ะ ให้มันแย่งกันเติบโตนะคะต้นไหนรอดคือต้นนั้นนะคะ
บอกแล้วอย่าโรยเยอะโอเคเดี๋ยวรอประมาณ2 เดือน
2 เดือนเลยเหรอ
น่าจะถึงหรือเปล่าไม่รู้
นี่นะคะแปลงผักของเจ้านายนะคะ ไว้ท้ายที่ค่ะสวยงามเลยค่ะยามเย็นนะคะกับแปลงผักน้อยๆของเราค่ะ
แค่นี้กินไม่หมดแล้วเนี่ย
ถั่วพลูกำลังขึ้นแล้วนะ
แค่นี้กินไม่หมดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะกินไม่หมดแล้วค่ะสะอาดปากปลอดสารพิษนะคะ
ใช่
ยิ้มอีกรอบค่ะจะได้ลากล้องค่ะ
โอเคบ๊ายบาย